สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอารินก็จะมาแบ่งปันสูตรแป้งทอดกรอบเอาไว้สำหรับชุบผักทอดนะคะ และวันนี้อารินก็จะใช้ผงกระเทียมที่ทำเองด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆจำกันได้ก่อนหน้านี้อารินเคยทำคลิปวิดีโอแบ่งปันวิธีทำผงกระเทียมไว้แล้วนะคะ สามารถดูย้อนหลังกันได้ค่ะ เดี๋ยวอารินจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะอารินก็จะเตรียมน้ำเย็นไว้ก่อนนะคะ ก็จะมีน้ำแข็งกับน้ำค่ะ แล้วก็จะนำไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนค่ะ พอจะใช้นะคะ ค่อยนำออกมาค่ะ ถัดมาก็จะเตรียมส่วนผสมแป้งค่ะ ก็จะมีแป้งเท้าใยม่อมนะคะ ตามด้วยแป้งทอดกรอบค่ะ จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็อารินก็จะใส่ผงกระเทียมลงไปด้วยนะคะ ใส่ลงไปเยอะๆเลยค่ะ จะได้หอมๆนะคะ เป็นผงกระเทียมที่ทำเองนะคะ ก็จะใส่เยอะนิดนึงค่ะ ตามด้วยเกลือป่นนะคะ เกลือป่นก็จะช่วยทำให้แป้งทอดกรอบนะคะ มีรสชาติเค็มนิดๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เติมน้ำเย็นจัดที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ลงไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ แป้งก็จะมีความเหลวประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำผักลงไปชุบแป้งทอดได้เลยค่ะ อารินก็จะใช้ถั่วฝักยาวนะคะ ข้าวโพดอ่อนแล้วก็แครอทค่ะ คลุกผสมให้แป้งเขาเคลือบติดกับผักนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเรานำไปทอดกันค่ะ ก่อนนำอาหารลงทอดนะคะ ควรรอให้น้ำมันในกระทะร้อนจัดก่อนค่ะ หากใช้ไฟอ่อนจนเกินไปนะคะ ก็จะทำให้ใช้เวลาทอดนานนะคะ ทำให้ผักแช่อยู่ในน้ำมัน แล้วก็อมน้ำมันมากเกินค่ะ จนทำให้ผักนิ่มแล้วก็ไม่กรอบได้นะคะ และถ้าเกิดว่าเราใช้ไฟแรงเกินนะคะ ก็จะทำให้ผักด้านนอกสุกเร็วกว่าด้านในค่ะ ต้องควบคุมอุณหภูมิให้ของทอดด้วยนะคะ และในขณะที่ทอดนะคะ ก็จะไม่พลิกกลับด้านบ่อยๆค่ะ เพราะจะทำให้ผักอมน้ำมันได้นะคะ เราจะรอให้ด้านหนึ่งด้านใดนะคะ สุกจนเป็นสีเหลืองทองก่อน แล้วจึงค่อยพลิกกลับด้านค่ะ วิธีนี้ก็จะช่วยทำให้ผักทอดกรอบของเรานะคะ กรอบได้นานมากขึ้นค่ะ เมื่อทอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักของทอดนะคะ ไว้บนตะแกรงค่ะ เพื่อสะเด็ดน้ำมันนะคะ ทั้งนี้เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันส่วนเกินไหลเยิ้มกลับเข้ามาสู่ตัวผักทอดนะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ น้ำมันส่วนเกินก็จะทำให้ผักทอดของเรานิ่มเร็วค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะคะ กรอบมากๆเลยนะคะ ของทอดทุกชนิดนะคะ ถ้าทานให้อร่อยนะคะ ให้กรอบอร่อยเนี่ยก็ต้องทานตอนที่เขายังร้อนอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปวิดีโอนี้อรินฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับการทำอาหารนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ